นี่แหละครับหัวกระได มาแล้วครับผมเครื่อง หัวเจาะครับผมตัวนี้เป็นหัวเจาะนะครับเด้อ หัวเจาะพอผมใส่ไปตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ครับตัวนั้นเป็นเครนครับกำลังเอา กำลังขึ้นใส่ cutaway นะครับผมใส่ cutaway cutaway ก็คือ ลูกตุ้มที่ถ่วงเครนนะครับผม cutaway บางคนอาจจะบ่เข้าใจไม่ยังรู้ cutaway ปฏิวัตินะครับเนาะ cutaway คือเป็นเอ่อ เป็นเอ่อ ลูกตุ้มถ่วงเครนบ่ให้รับที่รับน้ำหนักเนาะครับเนาะผม ที่รับให้รับน้ำหนัก เอาสิ่งเอาของครับให้รับน้ำหนักได้ ให้สมดุลกันครับผม ค่อยสิรับน้ำหนักได้เนาะครับเนาะ กำลังวางแผ่นเหล็กเนาะครับเนาะผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆครับผมแต่งสุดละ นี่ครับหัวครับผมหัวเจาะครับผม นี่ครับหัวเจาะ เป็นเครื่องนะครับที่เจาะ กำลังใส่คาตาเว่ครับผมคาตาเว่จอดได้ผมครับผม ตอนนี้ว่างครับผมว่างแผ่นเหล็กใส่เครน สแตนบายนะครับเนาะ บ่ซั่นบ่ได้ครับผม เพื่อความปลอดภัยครับผมต้องเครนต้องออกไปสุดนะครับเนาะ